วันนี้นะคะมีรถสวยๆ ประหยัดน้ำมันนะคะ สีเทาดำแบบนี้กับเจ้า Yaris 1.2 Sport ปี 2020 นะคะ คันนี้นะคะไมล์หลักหมื่น และออปชันนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะ รุ่นนี้นะคะเขามาพร้อมกับไฟหน้านะคะ LED สวยๆ แบบนี้นะคะ พร้อมไฟ Daytime Daylight ด้านล่างนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยวัสดุนะคะ สีดำเงานะคะทำให้ตัวรถนะคะ ดูสวยงามดูหรูหรามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ตัวล้อนะคะจะได้เป็นล้ออลลอยสเปคโรงงานนะคะ เป็นลาย two-tone แบบนี้ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแบบนี้นะคะ ตัวเบาะนะคะ เย็บด้วยด้ายตะเข็บสีน้ำเงินด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลย ตัวเบาะนะคะ ก็สามารถพับแยก 40-60 ได้นะคะ สามารถใส่คาร์ซีทเด็กได้ถึง 2 ที่นั่งด้วย เรียกได้ว่าห้องด้านหลังก็กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ ท้ายรถนะคะเขาก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ ทับทิมนะคะ พร้อมไฟ LED สวยๆ และมีสเกิร์ตมาให้รอบคันสวยๆ แบบนี้เลย ฝั่งคนขับนะคะ ก็จะได้multifunction บนพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้ไมล์อยู่ที่ 86,000 เท่านั้นค่ะ รุ่นนี้นะคะได้มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ที่รองรับกล้องถอยหลังได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ Android ได้นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ และที่สำคัญรุ่นนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ ห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว้าวมากเลยนะ ไอบอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเดิมของตัวฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงนี่ค่ะ ให้ดูเลยนะคะ เม็ดมาร์คอาร์คเดิมๆนะคะ อยู่ครบเลยนะคะ สติกเกอร์โรงงานอยู่ให้ครบนะเหลี่ยมสันคมตัวน็อตต่างๆนะคะ แล้วก็คานนะคะ ไม่มีรอยเบี้ยวรอยเปาะเลยนะคะ เรียกได้ว่าเดิมๆโรงงานแบบนี้นะคะ ต้องที่ Thorauto นะ ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้นะ สวยจุใจนะแล้วไมล์น้อยมากๆ และที่สำคัญนะคะ ราคาคันนี้ก็ไม่แพงมากด้วยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ถูกใจคันนี้นะคะ วันนี้นะคะ Yaris 1.2 Sport นะคะ ปี 2020 สีเทาดำแบบนี้ ไอเปิดราคาพิเศษให้เลยค่ะ เพียง 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ และเรามีโปรโมชั่นพิเศษฟรีนะคะพรม diamond cut นะคะ และกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วย หากท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถกดข้อมูลที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้ไอขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ